เรื่องราวของปราบ เด็กชายปราบ อายุ 10 ปี เป็นเด็ก มี
อารมณ์ดี
อารมณ์ด
สีนุกสนาน
สนุกสนาน
ร่าเริง
ร่าเริง ปราบอาศัยอยู่ที่บ้าน สวน หลังบ้านของปรางมีต้นกล้วย
ต้นกล้วยลูก มีต้นกล้วย
มีต้นกล้วย
หลายพัน
หลาย
หลายพัน
ทั้ง
ทั้ง
ต้น เอ้ย ทั้ง
กล้วย
กล้วยน้ำหวาน
ว้า กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า กล้วยหอม กล้วยไข่ และ
ยังมี
ยังมีพืชผักสวนครัวอีกมากมาย เช่น พริก มะ
มะอะไรลูก
เขือ
ตะอะไรลูก
ตะ
ตะไคร้
ตะไคร้ ข่า
ข่า ข่า
ข่า
ข่า
กะ กะ เพลา
กะเพราลูก
กะเพรา ประ